นกซื้อมาใหม่ทำไมถึงไม่ค่อยร้อง คลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผมหนุ่มนกริกครับ หลายคนนะครับทักมาในเพจผมก็คือเพจนกกรงหัวจุกเพื่อมิตรภาพโดยหนุ่มนกริกนะครับ ว่าเวลาซื้อนกมาใหม่หรือว่าเวลาไปเอานกที่อื่นนะครับ เพื่อนให้มาอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ย้ายมาอยู่บ้านเราเนี่ย ทำไมมันถึงไม่ค่อยร้อง ทั้งที่ตอนที่เห็นอยู่ว่าอยู่บ้านเพื่อนนะครับมันร้องดี แต่พอเข้ามาที่บ้านเรากลายเป็นว่าไม่ค่อยร้อง การที่นกย้ายบ้านจากที่หนึ่งมาที่หนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ใช่ว่าไกลๆนะครับไม่ใช่ว่าจากใต้มาอยู่ภาคกลางหรือว่าจากเหนือมากลาง ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ว่าเพียงแต่ว่าย้ายแค่บ้านเนี่ยอาจจะไกลสัก 3-4 หลังแล้วย้ายมาอยู่บ้านเราเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะไม่ร้องจริงๆครับ 70-80% นะครับมันจะหยุดร้องสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งหมายถึงว่าอย่างน้อยก็ต้องมี2วัน3วันหรืออาทิตย์หนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไร เอาง่ายๆนะครับก็คือว่า นกเนี่ยมันเคยอยู่ที่หนึ่งนะครับแล้วมันย้ายมาอยู่ที่หนึ่งเนี่ย มันจะเห็นความเปลี่ยนแปลงก็คือมันเจอสิ่งที่แปลกที่ใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านใหม่เจ้าของเลี้ยงก็คนใหม่อาหารก็กินอาหารใหม่กรงใหม่ สิ่งแวดล้อมใหม่รอบๆตัวของนกครับมันเปลี่ยนไป นกเนี่ยมันก็เลยไม่ชินนะครับพอมันไม่ชินก็เริ่มจะระวังระแวงตัวก่อนว่าเอ๊ะ มาอยู่ที่ใหม่เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างหรือ เกิดอะไรขึ้นกับตัวของนกนะครับดังนั้นเนี่ยนกมันก็จะ พักหนึ่งแหละมันก็จะหยุด ก็คือมันก็ระแวดระวังนะครับก็จะไม่ร้องก็จะระแวงนะครับบางตัวมันก็โดดถูกไหมครับพอเปลี่ยนเจ้าของใหม่เนี่ยมันก็ไม่ใช่เจ้าของเก่าเนี่ยมันไม่คุ้นไม่ชินด้วยมันก็โดดครับ แล้วมันก็ต้องปรับตัวในเรื่องการหลับการนอนที่อยู่นะครับเปลี่ยนที่ใหม่เหมือนคนนะครับเอาง่ายๆก็เหมือนคนนี่แหละครับ เวลาเราไปย้ายไปอยู่ที่ใหม่เนี่ยเพื่อนบ้านเราเป็นยังไงนะครับสิ่งแวดล้อมรอบๆบ้านเราเนี่ยเป็นไงบ้างหรือคนในบ้านเนี่ย มีอะไรที่เปลี่ยนไปจากเก่านะครับเราก็ต้องระแวดระวังถูกไหมครับเราก็ต้องสงบเสงี่ยมเจียมตัวก่อนนะครับอันดับแรกเหมือนกันครับนะครับนกมันก็ระแวดระวังเหมือนกันนะครับมันก็กลัวว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับมันบ้าง ดังนั้นนะครับไม่ต้องตกใจครับ อยู่ใหม่ๆนะครับนกก็จะไม่ค่อยร้องเป็นเรื่องปกติเราก็เลี้ยงตามปกตินี่แหละครับการเลี้ยงอาจจะตามของที่เราเลี้ยงมาก่อนตัวอื่นเราก็จะเลี้ยงแบบนั้นก็ได้หรือเราก็ถามเจ้าของเก่าเขาว่าเขาเลี้ยงยังไงนะครับเมื่อมาอยู่ที่เราแล้วเราก็เลี้ยงแบบเขา ดังนั้นนะครับไม่ต้องแปลกใจครับว่าพอนกมันมา อยู่บ้านเราใหม่ๆเนี่ยมันไม่ร้องเป็นเรื่องปกติครับส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นครับเป็นเรื่องปกติเราก็เลี้ยงตามปกตินี่แหละครับตามที่เราเคยเลี้ยงนกตัวอื่นเราก็เลี้ยงมันแบบนั้นแหละครับแล้วก็ดูว่ามันชอบยังไงนะครับมัน นิสัยมันเป็นยังไงบ้างเราก็ปรับเปลี่ยนไปพอสักพักนะครับพอนกตัวนี้มันเริ่มชินกับเราเริ่มชินกับบ้านใหม่ที่อยู่ใหม่กรงใหม่อาหารใหม่เดี๋ยวมันก็เริ่มร้อง แต่ระยะเวลาที่มันจะปรับตัวเนี่ยของนกแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันครับ เราก็ต้องให้เวลามันนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับเราก็ดูว่ามันต้องเลี้ยงยังไงกับตัวใหม่ที่เราเอามาครับ เราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนให้มันเข้ามือกับเราถ้ามันเข้ามือเมื่อไหร่นะครับมันร้องเยอะมันอะไรเยอะแล้วเราก็เอาไปแข่งได้ครับ ใครที่ยังไม่ได้กดถูกใจกดติดตามเพจนะครับกดให้ผมด้วยนะครับเพจนกกรงหัวจุกเพื่อมิตรภาพโดยหนุ่มนกลิกแล้วก็ช่อง YouTube ช่องหนุ่มนกลิกครับ ส่วนอีกช่องทางหนึ่งนะครับก็คือ TikTok ครับ TikTok ใช้ชื่อช่องว่าหนุ่มสรวิทย์ครับ เราก็จะได้ เรื่องราวเกี่ยวกับนกนะครับ ความรู้เกี่ยวกับนกนะครับ การเลี้ยงดูนกนะครับ จากช่องเหล่านี้นะครับก็กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ